สวัสดีค่ะ หัวข้อเราวันนี้นะคะก็คือ คืนรถที่เช่าซื้อยังไงไม่ให้เสียส่วนต่าง ไม่เข้าใจใช่ไหมว่าไม่เสียมันได้หรอ นี่ทุกคนมาฟังกันก่อนนะคะ เช่าซื้อรถเนี่ยบอกเลยว่าสัญญาบ้านๆคำพูดบ้านๆเลยคือสัญญาทาสแม้ว่าเราจะตายไปแล้วนะคะ เราก็ต้องรับผิดชอบ แม้ว่ารถจะหายรถจะอะไรเราก็ต้องรับผิดชอบค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกค่ะ การเช่าซื้อรถมันก็เกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินของเราด้วยนะคะ ว่าถ้าเราอะ มีเงินแต่ว่าเราใช้ไม่ถูกต้อง มันจะทำให้ระบบการเงินเราเรรวน หรือว่าในช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีเงินส่งอะเราคิดว่าการคืนรถของเราอะมันจะจบลงแล้วใช่ไหมคะ เราไม่มีเงินผ่อนค่างวดเขาเราเอารถไปคืนเขาแล้วมันจะจบจริงๆแล้วมันไม่จบค่ะคุณจะโดนฟ้องต่อศาลนะคะ เพื่อเรียกส่วนต่างรถ เรียกยังไงอย่างเช่นรถราคา1ล้านบาทใช่ไหมคะ นับแต่วินาทีแรกเนี่ยที่คุณเอารถออกมาจากโชว์รูมเนี่ยรถเสื่อมราคาไปแล้วค่ะ เหลือ 800,000 บาทนะคะ แล้วสัญญาเนี่ยก็ทำกันล้านหนึ่งใช่ไหมคะ คุณก็ต้องชดใช้ถึงล้านค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย เอารถไปคืนเขาใช่ไหมคะ คุณก็ผ่อนได้ประมาณ 200,000 แล้ว แล้วคุณรู้ตัวว่าคุณไม่สามารถที่จะชำระค่างวดรถได้อีกแล้ว คุณก็เอารถไปคืนเขา ผลสรุปมาปรากฏว่าบริษัทเนี่ยก็นำรถคันนี้เอาไปขายทอดตลาด ซึ่งได้ราคา 300,000 บาท เพราะฉะนั้นส่วนต่างที่เขาทำสัญญากับคุณเนี่ยมันคือมูลค่า1ล้านบาทใช่ไหมคะ เขายังขาดอีก 500,000 บาท เขาจะมาฟ้องเอาจากคุณ 500,000 บาทนะคะ จากที่เขาเคยทำสัญญากับคุณล้านหนึ่ง อันนี้ทุกคนเข้าใจไหมคะ เรามาเริ่มก่อนวิธีก่อนที่เราจะเอารถไปคืนเขาอะมันมีหลายวิธีนะ ขอให้วิธีคืนรถกับไฟแนนซ์เนี่ยเป็นวิธีสุดท้ายละกัน เรามาดูก่อนวิธีแรกเลยก็คือ ขายดาวต่อให้คนอื่นนะคะ ให้คนอื่นมารับผิดชอบแทน โดยเราเนี่ยก็หาคนที่ซื้อเนี่ยแหละค่ะ ก็มีส่วนลดให้เขา แต่ว่าเรารู้แล้วว่าตัวเองผ่อนไม่ไหวเราก็หาคนมาซื้อต่อ แล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นผู้เช่าซื้อแทนเรานะคะ ระบุในเอกสารด้วยว่าเราจะไม่มีส่วนในความรับผิดชอบ กับรถคันนี้ต่อไป อันนี้ มันคือวิธีที่เขาเรียกว่าขายดาวต่อให้คนอื่นนะคะ คือไปหาคนซื้อรถเรามา วิธีที่2นะคะก็คือขายรถตามราคาเต็มเลย เราซื้อมาเท่าไหร่ เราก็ขายราคานั้นเลย ก่อนที่เราจะขายได้นะคะ เราก็ต้องไปบอกกับไฟแนนซ์ก่อน เพราะว่าเล่มทะเบียนรถอยู่กับไฟแนนซ์นะคะ ว่าเราจะขายรถคันนี้เต็มราคา เสร็จแล้วก็จะเอาเงินนั้นมาปิดยอดหนี้ ส่วนดอกเบี้ยที่มีการคิดกันก็คุยกันค่ะว่าลดหย่อนกันได้เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเคลียร์หมดเลย ก็คือเราไม่มีหนี้อะไรเลย เพราะว่าเราหาคนที่จะมารับช่วงต่อนะคะ ในการเช่าซื้อรถจากเราและวิธีสุดท้ายนะคะก็คือการคืนรถให้กับบริษัทหลายคนก็อย่างที่บอกไปค่ะ คิดว่าคืนไปแล้วมันจะไม่มีปัญหาอะไร แต่จริงๆแล้วเขามาฟ้องเราทีหลังค่ะ ว่าให้เรารับผิดชอบส่วนต่างจากที่เขาขายทอดตลาดแล้วเขาขาดราคาไปนะคะ มันก็เลยเป็นปัญหา แล้วออยก็ไปศึกษามา มันมีคำพิพากษาฎีกาที่แบบกลับไปกลับมา เรายังงงเลยอะสรุปว่ายังไง อย่างเช่นมีทางออกให้ผู้เช่าซื้อ พวกไฟแนนซ์ก็หาทางแก้กลับอะไรอย่างเงี้ย ไปไปมามาคำพิพากษาฎีกาก็กลับไปกลับมา มันก็เป็นความทุกข์ของผู้บริโภคอย่างเรานะคะ ที่จะต้องทำงานนะคะ เพื่อใช้หนี้ เขาถึงเรียกว่าสัญญาทาสนะคะ จากที่หลายๆคนก็พูดกัน ออยก็มาสรุปรวมก่อน เคยดูสัญญาเช่าซื้อไหมคะ สัญญาเช่าซื้อรถที่เราซื้อรถมาเนี่ยเขามีข้อตกลงอะไรกันบ้าง โดยปกตินะคะ เดี๋ยวออยขึ้นให้ก่อนนะคะ ขึ้นหัวข้อให้ก่อน ลองไปดูสัญญาเช่าซื้อรถของคุณค่ะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยผ่อนไม่ไหวแล้ว เขามีข้อตกลงนี้หรือเปล่านะคะ ข้อตกลงว่า ผู้ให้เช่าซื้อยินยอมให้ผู้เช่าซื้อเลิกสัญญาได้ โดยส่งมอบรถที่เช่าซื้อคืน พร้อมเคลียร์ค่างวดที่ค้างชำระทั้งหมด และยินยอมรับผิดในกรณีนำรถออกขายทอดตลาดขาดราคา มีข้อความประมาณนี้ไหมนะคะ อันนี้คือเป็นข้อความที่เขามัดไว้แล้วค่ะว่าถึงแม้ว่าเราเลิกสัญญา เขาก็จะตามติดชีวิตเราไปตลอด ถ้าหากว่าเขานำรถไปขายทอดตลาดนะคะ แล้วก็ขาดราคาเขาก็จะมาเก็บจากเรานะคะ ซึ่งออยก็ไปดูมานะคะ มันจะมี2อย่างที่เราต้องแยกให้ออก ก็คือการเลิกสัญญากับการผิดสัญญานะคะ อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบกฎหมายนิดนึง การเลิกสัญญานะคะ ก็คือเราและเขาสมัครใจเลิกสัญญาโดยที่ไม่มีใครผิดนัดซึ่งกันและกัน อันนี้ภาษาชาวบ้านแบบชาวบ้านเลยที่ออยพอที่จะแบบบรรยายได้ ก็คือการเลิกสัญญาต่างคนต่างสมัครใจในการเลิกสัญญากันนะคะ ส่วนในการผิดสัญญาก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ มันต้องผิดสัญญา เข้าใจไหมคะ เลิกสัญญาก็คือกลับคืนสู่ฐานะเดิม ใครเป็นยังไงก็กลับคืนอย่างนั้น การผิดสัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ทำตามข้อตกลงที่ให้ไว้ เช่น คนเช่าซื้อผิดสัญญาก็คือไม่ชำระค่างวดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคำพิพากษาฎีกานะคะ มันมีมากมายหลายสิ่งมาก ในการคืนรถแล้วก็ต้องรับผิดชอบส่วนต่างนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครมีเคสมันก็ต้องดูไปแต่ละเคสกันนะคะ ว่าสัญญาเช่าซื้อรถที่คุณทำมานะคะ มันมีข้อตกลงอะไรกันไว้ไหม มีข้อตกลงอะไรแบบนี้ไหม เราควรทำยังไงที่ออยพอสรุปใจความได้นะคะ ในกรณีที่มีข้อตกลงแบบนี้นะคะ ก็คือ เราก็จะต้องค้างค่างวดรถไว้สักหนึ่งงวดนะคะ เพราะว่าเราไม่ปฏิบัติตามสัญญาแล้วเราเอารถไปคืนเขานะคะ ถ้าเขารับรถเราก็ถือว่าเป็นการสมัครใจเลิกสัญญาซึ่งกันและกัน แบบนั้นมันไม่เสียส่วนต่าง มันเป็นแต่ละเคสนะคะออยไม่สามารถที่จะสรุปรวมว่าเป็นแบบนี้ต้องทำแบบนี้ มันต้องศึกษาลึกๆเข้าไปแต่ละกรณีที่คุณเคยเจอนะคะ ถ้ามีอะไรก็ปรึกษาออยได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดหัวใจสำคัญเลยที่สุดก็คือ การดูสัญญาเช่าซื้อรถของเราค่ะว่ามีข้อสัญญาแบบนี้ระบุไว้ไหม ถ้าหากว่าไม่มีข้อสัญญาอย่างข้างบนใช่ไหมคะ คุณค้างค่างวดเขาเท่าไหร่ คุณเคลียร์ให้หมดเลยค่ะ เคลียร์ให้หมดเลย สมมุติว่าถ้าไม่มีข้อสัญญากำหนดไว้แบบนี้นะ เคลียร์ให้หมด ค้างค่างวด ค่าแบบค่าติดตามทวงถาม ค่าอะไรไม่รู้จิปาถะที่เขาคิดเนี่ย คุณก็เคลียร์ให้หมดเลย แล้วก็เลิกสัญญาก็คือ ตกลงเลิกสัญญาไม่ได้มีการผิดสัญญาเพราะเราอะคืนค่างวดหมดแล้ว เข้าใจไหม มันไม่ได้มีการผิดสัญญาซึ่งกันและกันแบบนี้เขามาเรียกส่วนต่างจากเราไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องดูติดตามต่อไปว่าทางบริษัทหรือไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะมีกลเม็ดเคล็ดลับอะไรที่จะมา เอาเงินจากเรานะคะ แล้วก็ต้องติดตามต่อไปค่ะ เหมือนกับแบบว่าเราโต้มาเขาโต้กลับโต้มาโต้กลับอะไรอย่างเงี้ย ที่ออยพูดมานี่เข้าใจกันบ้างไหมคะ ถ้าเข้าใจก็ดีใจมากๆเลยอะเพราะมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนอยู่นิดหน่อยค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมแล้วก็รับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ